Hey twins. Hey twins.
Lopen? Lopen wilt ge lopen? Lopen, lopen, oh, lopen, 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 lopen. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีครับทุกคนยังไง สวัสดีครับ
สวัสดี Goed zo.
ตอนนี้มิโกะเวสซี่และเวลสโก้นะคะ ก็อยู่ที่ Efteling ค่ะ
Efteling.
วันนี้เป็นวันที่เราพาเวลสโก้มาสวนสนุกนี้ครั้งแรกนะคะพาทุกคนนะคะไปเที่ยว Efteling ด้วยกันค่ะสวนสนุกที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน
Let's go, we zijn er.
Let's go. มาถึงแล้วค่ะ สวนสนุกที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงของประเทศเนเธอร์แลนด์ Efteling ค่ะ เรามาถึงในเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ กับครอบครัวของเวสลีย์ Efteling นะคะก็เป็นสวนสนุกที่เก่าแก่และมีความสวยงาม การจำลองแบบ Fairy Tale นะคะ แบบเทพนิยายนั่นเองค่ะ ส่วนแรกที่เราเข้าไปนะคะก็คือฟาตามอร์กานาค่ะ เป็นการจำลองแบบชีวิตของชาวตะวันออก มีการตกแต่งนะคะตามสถาปัตยกรรมของอิสลามค่ะ ลักษณะเด่นก็คือเราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือมีเรือนะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะ คนได้เข้าไปนั่งแล้วก็ชมชีวิตของชาวตะวันออกในแบบมืดๆนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของลูกนะคะ ของครั้งแรกของเวลสโกนะคะ ที่นั่งเรือในที่มืดค่ะ ก็อาจจะมีแอบกลัว ในช่วงแรกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมืด แต่พอเข้าไปเขาก็จะได้ยินเสียงดนตรี ค่ะเห็นหุ่นจำลองที่ แสดงให้เห็นว่ามีทั้งความ ร่ำรวยความสนุกสนานความเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้สำหรับเด็กโตด้วยนะคะ ที่จะเห็นว่าชีวิตก็มีแบบทั้งดีและก็ไม่ดีมีหลายด้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยในบางส่วนนะคะ ถ้าเกิดเป็นเด็กน้อยก็อาจจะกลัวหน่อย แต่ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการจัดและก็การตกแต่งนั้น แสดงให้เห็นถึงชาติตะวันออกนะคะ ว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงค่ะ เครื่องเล่นแต่ละที่นะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินนานหน่อยเพราะว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่ Efteling แห่งนี้ ดังนั้นเขาก็จะมีบริการให้กับ ผู้สูงอายุนะคะ รถเข็นนะคะ ที่เราสามารถเช่าได้ค่ะ
ก็จะเป็นโซนอาหาร โซนอาหารนะคะก็จะเป็น food court ซึ่งแบบมีอาหารหลากหลายเยอะมากเลยค่ะ มีส่วน สนามเด็กเล่นนะคะ มีเกมให้เล่นและได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีของขายที่ระลึกนะคะ ดีมากๆเลย อยู่ได้ทั้งวันไม่เบื่อเลยค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นนะคะ ทั้งเด็ก เล็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ Hello Presto Are you having fun Mama Papa? Efteling นะคะก็เป็น day trip ที่เราชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โหทั้งเครื่องเล่นเหลากหลายนะคะสำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็เด็กน้อยนะคะ อย่างเวสโก้เนี่ยเขาก็ รู้สึก enjoy ได้เห็นอะไรเครื่องเล่นที่มันแบบว่าแปลกตาใช่ไหมคะเหมาะกับ เครื่องเล่นที่เด็กกับเหมาะกับเด็กเล็กก็มีนะคะ
Wow.
Let's go. Je bent aan het rijden.
Wow.
Auto rijden.
Is dat? Wow.
Let's go, sure. แต่ละที่นะคะเขาก็จะตกแต่งเนาะพวกเครื่องเล่นพวก สถานที่อย่างเงี้ยค่ะให้เหมือนในนิยายเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่น่ารักมากๆเลยใครที่มาแล้วต้องติดใจแน่นอนเลยค่ะ Butterfly, let's go. Butterfly.
Ja, we gaan verder. Zelf de fantasievaarder de goede kant op. Oké.
Okay.
Dat u zichzelf nog in de spiegel durft aan te kijken. Stelletje ongehoorzame. Wat is hier aan de hand? Los. Oh jee, Pardoes. Ik heb iets.
Oh, this is nice.
จะบอกว่า Efteling นะคะ เป็นสวนสนุกที่ น่ารักมากๆเลยเหมือนเทพนิยายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบเครื่องเล่นที่น่ากลัวเท่านั้นนะคะ แต่แบบว่ามีสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ที่เขา จะเรียนรู้แล้วก็บวกกับเหมือนเทพนิยายอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบกว้างมากๆค่ะทุกคนคือแบบเหมาะสำหรับการที่เราจะใช้เวลาทั้งวันเลย Let's go!
Kijk. Wauw. Mooi mevrouw Geel. Oh, wat mooi. Kijk, oh, je hebt speeltuin ook daar.
Let's go ครับ
Wow. Oh, kijk hoe mooi daar.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขี่น้อง
Wauw.
ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์น้องอะไรนี่ seahorse หรือเปล่าไม่รู้ ค่ะก็เป็นเหมือนรถรางนะคะ เป็นรถรางข้างบนลอยฟ้านะคะ ซึ่งจะบอกว่าเราก็เห็นวิวนะคะ รอบๆนิดนึงเพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างใหญ่นะคะ กว้างมากเลยค่ะ มีแบบว่าหลายจุดมากค่ะที่แบบว่าจะให้เด็กๆได้สนุกสนานนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ สนามเด็กเล่นนะคะ เราเสียบัตรปุ๊บแล้วเราก็เข้าเครื่องเล่นได้หมดเลยนะคะ เล่นเครื่องเล่นได้หมดเลย เสียครั้งหนึ่งก็แบบจบเลยนะคะ แล้วก็ มันเยอะมากหลากหลายมากค่ะทุกคน ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่จะมา Efteling นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าให้มาตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าเล่นได้ทั้งวันเลยจริงๆค่ะ เวลสก็สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เหนื่อยใช่ไหมคะเวลสก็เหนื่อยเลย อันนี้เราเห็นวิวข้างนอกด้วยนะคะ ติดถนน ซึ่งที่ Efteling นี้นะคะ ก็จะมีโรงแรมด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนแบบโรงแรมที่แบบเป็นเทพนิยายนะคะ ตัวการ์ตูนต่างๆ
Wat mooi, Nelson. Oh. Maar. Oh.
ตลอดข้างทางนะคะ ก็จะแบบว่ามี ที่ให้เล่นเป็นเรื่องราวนะคะ เทพนิยายมากนะคะ น่ารักมากๆเลย คือน่าเข้าไปชมหมดทุกที่เลยค่ะ จริงๆวันเดียวไม่พอเลย วันเดียวไม่พอจริงๆค่ะ
En onder zijn andere arm Heuvelman en begon rennen. Zo hard dat Puttoor hem na
เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีดนตรีเสียงดนตรี ก็จะมีโซน ถังขยะ ตลอดทางนะคะ น่ารักมากเลยนะคะถังขยะ แล้วก็มีป้ายสำหรับบริเวณ คนสูบบุหรี่นะคะ ดังนั้นก็มีการจัดการที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็แบบน่ารักน่าชมไปหมดเลย อันนี้นะคะมีการจำลองคล้ายๆเหมือนหนูน้อยหมวกแดงอะค่ะบ้านขนมปัง บ้านของ ชอบมากๆเลยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะดีที่วันนี้อากาศดีด้วยค่ะทุกคนก็เหมือนแบบมาพักผ่อนในด้านส่วนของ park นะคะก็คือแบบพักผ่อนหย่อนใจ เห็นรูปปั้นต่างๆนะคะที่เขาจำลองเหมือนเราอยู่ในเทพนิยายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตึกนะคะแล้วก็การตกแต่งนี่คือแบบน่ารักมากๆจะบอกว่าตลอดทางมีถังขยะ ตลอดนะคะแล้วก็แบบเป็นตะกร้าอย่างงี้นะคะให้ทุกคนดู แล้วก็มีป้ายนะคะ Beer here นะคะก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าทิ้งตรงนี้นะเป็น ทิ้งกระดาษตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การตกแต่งนี่คือดีมากๆค่ะทุกคน บอกเลยนะคะใครที่มาเที่ยวเนเธอร์แลนด์นะคะชอบสวนสนุกนะคะแนะนำให้มาที่ Efteling ด้วยนะคะใครที่อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะไม่ว่าจะมาเรียนหรือทำงานนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ใช่เป็นเด็กอย่างเงี้ยแต่คือเชื่อว่าวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็แบบจะชอบอะไรประมาณนี้แน่นอน แม่ของเวสลี่ก็มาด้วยค่ะทุกคน น้องสาวแล้วก็หลานนะคะน้องชายก็มาด้วย คือแบบบรรยากาศดีค่ะตกแต่งสวยน่ารักมากเหมือนเราอยู่ในปราสาทเลยนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เที่ยวสนุกนะคะมา ปลดปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเวสก็อาจจะยังเด็กอยู่แต่เขาก็ชอบนะคะ มองนู่นมองนี่คือแบบอะไรก็แบบเพลินตาไปหมด
Be lucky with weather. Dat is lekker eten. Love, love.